ครับผมเพชรอรุณ กบวัสดุภัณฑ์ภูเก็ตครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่ง
อืมแล้วก่อนโควิดนี่เราได้ต่อยไว้ก่อนปะ
ต่อยไว้ครับ
ต่อยไว้ที่
ร้อยสิบห้า
อืมวันนั้นต่อยไว้ที่ไหน
อ่าอตกครับ
ออกที่นี่เป็นไง
ครับผม แพ้คะแนนครับ
ออกแพ้คะแนนวันนั้นก็เวทร้อยสิบห้าแต่วันนี้เวทร้อย
ครับผม สิบสี่ครับ
สิบสี่เมื่อกี้วันนี้เมื่อกี้ขึ้นชั่งแล้วเป็นไงก็เกินยังเกินอยู่อีก
เกินอยู่ปอนด์นิดๆไม่มีปัญหาครับ
บอลนิดๆแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ อืมแล้วเปิดโควิดนี่เราได้ทำอะไรบ้าง
ก็ซ้อมรอรายการอย่างเงี้ยครับรอรายการมาครับ
ก็ยังซ้อมอยู่ที่นู่นใช่ไหมคือไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
ก็รายการขึ้นมาเราก็พร้อมเต็มที่
ครับผม
อืมยังอยู่ที่นู่นแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ก็เพชรศิลาครับแล้วก็เอ่อเพชรสินใจครับสินบรานใจครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยๆกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุสิบเจ็ดเก้าสิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอพรพรหมเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ออกไฟแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไปเลย ศึกษาศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายฝีมือครับ
อืมแล้วของเรา
ก็ครบเครื่องครับ
อืมวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เบียดเบียดไปเรื่อยครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
เอ่อ
อืมอย่างไฟนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
อืมอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากน้องชาย